สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาหา ซื้อดอกไม้นะครับที่ตลาดไทนะครับ วันนี้ดอกไม้มีเยอะนะครับ มีทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งนะครับ ช่วงที่ผมใช้ร้อยพวงมาลัยก็มาหาซื้อที่นี่นะครับ ก็เดินชมมันก่อนเลยนะครับ เดินชมกันเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมก็มาหาซื้อได้ที่นี่ครับ ก็คือมีหลายอย่างเลยนะครับใบทรงใบสีนี่ครบหมดเลยนะครับ ที่ตลาดไทนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ มีแต่ของสวยของงามนะครับ สวยสดครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินชมตลาดแป๊บนึงให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินกลับนะครับ ที่นี่มีครบเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะร้อยพวงมาลัยนะครับ ลองมาสอบถามดูนะครับ แต่ละร้านก็ราคาไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ